สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dead by Daylight Thailand นะครับ ก็วันนี้วันที่ แปด นะฮะก็มีอัปเดตมาใหม่เนาะ อัปเดต patch ตัวละครใหม่ ซึ่ง Windows เจ็ด เนี่ย มันไม่สามารถเข้าได้นะ มันเหมือนมันรองรับเฉพาะ Windows สิบ อะไรอย่างเงี้ย ผมพยายามลองเข้าหลายวิธีและลองหาตามพวกเว็บว่าไฟล์ที่มันขึ้นมาแล้วก็เด้งเป็นหาไฟล์ dot dll เนี่ย ทำไมมันถึงเข้าไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นว่า เอ่อ อ่า เหมือนกับว่าเขาหาไฟล์ dxgi.dll เนี่ยไม่เจอนะฮะ เหมือนไฟล์นี้ไม่มี คราวนี้ผมก็ลองไปดูตามพวกเว็บของ Dead by Daylight นะ ก็มีฝรั่งบ่นกันเยอะเลยว่าแบบ อืม ทำไมมันเข้าไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ บ่นกันเต็มเลย คนก็บอกว่าเนี่ย เหมือนกัน เนี่ย พอรีบูตเสร็จ ลงเกมใหม่ก็ไม่ได้ ปึ๊บ บอกว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บอก Windows เจ็ด หรือเปล่า หรือว่า Windows เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ผมดูในพวก อ่า กลุ่มใน Facebook เขาก็บอกว่าเป็นเพราะ Windows เจ็ด นะครับ เหมือนต้องลง Windows สิบ มันถึงจะเล่นได้นะ เพราะว่ามันขาดพวก driver ของกราฟิก ตัวเนี้ย เหมือนเป็น DirectX มั้ง หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย เสร็จแล้วคราวนี้มัน ผมไปเจอมาโพสต์หนึ่งของโพสต์ใน Steam เนี่ย มีคนแก้ได้นะฮะ คนแก้ได้น่าจะอยู่หน้าประมาณ นี่นะครับ คนที่ชื่ออเล็กเนี่ย ฝรั่งที่ชื่ออเล็กเนี่ย เขาบอกว่า โอเค วิธีแก้ให้รันบน Windows เจ็ด นะฮะ ก็คือ อ่ะ copy ไฟล์ที่ชื่อว่า synput หนึ่งขีดสาม เนี่ย แล้วก็ copy แล้วก็มาเพจเป็น synput หนึ่งขีดสี่ แล้วก็ย้ายไปในส่วนของ Win สามสิบสอง มันเป็นส่วนของ Windows นะฮะ ให้ย้ายแล้วก็ไปเพจทับอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆผมลองแล้ว ไม่หาย เสร็จแล้วเขาบอกว่า แล้วให้ลองโหลดไฟล์จากเว็บนี้นะครับ เป็น .exe แล้วก็เปิดเป็น WinZip ขึ้นมา แล้วก็แยกไฟล์ออกมา มันจะเป็นไฟล์ ที่ชื่อว่า สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ นะครับ แล้วแต่ว่า Windows ใครจะลงเป็น สามสิบสอง หรือว่า หกสิบสี่ นะฮะ ของผมเป็น หกสิบสี่ นะ ผมก็ก๊อปตัว หกสิบสี่ ออกมา แล้วก็เปลี่ยนชื่อ หกสิบสี่ เป็น dxgi.dll dxgi.dll นะ แล้วก็เอาไปวางในโฟลเดอร์ของเกม มันก็จะรันบน Windows เจ็ด ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ ขั้นแรกก็ผมก็เข้านี่ก่อน นี่ปึ๊บ พอกด เดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้หมดนะ พวกลิงก์ที่ดาวน์โหลดอะไรเงี้ย พอกดปุ๊บ กด continue ขึ้นมา ก็จะเข้าเว็บ reshade dot me แล้วกดไปที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นว่าเป็นไฟล์ที่แบบคล้ายๆไวรัสนะ เนี่ยผมว่าไม่น่าใช่อะผมก็กดเก็บไว้ เป็น .exe คราวนี้ส่วนที่ต้องมีน่าจะเป็น WinRAR WinRAR หรือไม่ก็เป็นพวกเอ่อ seven zip อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ ลิงก์ดาวน์โหลด seven zip อะไรเงี้ย ผมมี seven zip กับ WinRAR นะ ผมก็ extract ไฟล์ออกมาเนาะ open open ปุ๊บจะมีไฟล์ สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ แล้วแต่นะว่า Windows ใครเป็น สามสิบสอง หกสิบสี่ วิธีการดูก็ไปที่ My Com คลิกขวานะ คลิกขวาที่ My Com Property ปุ๊บ แล้วก็ดูเป็นอ่า System Type เนี่ย เป็น หกสิบสี่ หรือ สามสิบสอง แล้วแต่ว่าตอนลง Windows ลงเป็น Windows อะไรกันเนาะ ผม Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิต เนาะ ก็ผมก็ก๊อปหรือว่าดึงออกมาก็ได้นะครับ ดึงออกมาเป็น Reshade Reshade หกสิบสี่ เสร็จแล้วเนี่ย ฝรั่งเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนชื่อ พอก๊อปออกมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น dxgi.dll ก็คือชื่อของตัวไฟล์ที่มันที่เขาต้องการอะ dxgi.dll เนาะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็กลับมาที่หน้า Steam ไปที่คลังเนาะ แล้วก็คลิกขวาที่ตัวเกม ไปที่จัดการแล้วเปิดหาไฟล์ในเครื่อง คราวนี้ เข้าไปที่โฟลเดอร์ Dead by Daylight เข้าไปที่ Binary แล้วก็ Win หกสี่ คราวนี้ให้เราก๊อป dxgi.dll เนี่ยวาง แค่นี้เลย เสร็จ แค่นี้เสร็จแล้ว จริงๆ กดปิดไปได้เลย กดปิดปุ๊บ กดเล่น รอโหลดแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย เข้าเกมได้แล้ว เสร็จแล้วคราวนี้มันจะมีเมนูด้านบนขึ้นมา ก็คือเมนูของไอ้ตัว Reshade ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะฮะ ไม่เป็นไร เรากด อี เอส ซี ไปทีนึงปุ๊บ อ๋อ เราเข้าเกมก่อน ให้มันกดเข้าเกมไปก่อนเนาะ โอเค อี เอส ซี ไม่หาย อ่า เรามันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าให้กดปุ่ม Home เพื่อ Start Tutorial เนาะ เราก็กด Home ปึ๊บ ปุ่ม Home บนคีย์บอร์ด ปึ๊บ เสร็จแล้วเรา skip ไปเลย เราไม่ต้องดู พอ skip ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เรากด อี เอส ซี หน้าต่างหาย เป็นอันจบ เข้าเล่นเกมได้ปกติครับ เรียบร้อย ง่ายไหม เรียบร้อย แล้วก็เข้าเกมได้ปกติครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ มีสาระนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีทริคดีๆมาฝากอีกนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ไว้เจอกันครับ